ข้าพเจ้า ขออาราธนา พระบารมีสามสิบทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทราย ในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะ พระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ พระบารมีของพระสมณโคดมบรมครู ขอให้ส่งพลัง มายังตัวของข้าพเจ้านี้ ด้วยข้าพเจ้า สำนึกดีแล้ว เข้าใจดีแล้ว ถึงสัจจะ และเหตุของกรรม ข้าพเจ้าจึงขออาราธนา อัญเชิญรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวา ในพื้นปฐพีโลก ทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกจิตทุกญาณ ทั้งหมดทั้งสิ้น โปรดร่วมเป็นองค์ประธาน เป็นสักขีพยาน ด้วยข้าพเจ้ามีความตั้งใจ ในการขอขมากรรม อธิษฐานกรรม ปรวนากรรม อโหสิกรรม แผ่อุทิศส่วนกุศล เพื่อเป็นอภัยทาน ในการปัจจุบัน และอนาคตการ บัดนี้ข้าพเจ้าจึงมาด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ยินยอมสำนึกด้วยบาปบุญคุณโทษ และขอตั้งมั่น ในเจตนาที่ข้าพเจ้าจะประกอบกิจขอขมากรรมในครั้งนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ทุกจิตทุกญาณ ทุกร่างกายสังขาร ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย การสักการะบูชา อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยันติ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา มาตาปิตุบูชา ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์บูชา ปฏิปฏิปฏิบูชายะ พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ทุกจิตทุกญาณ ทุกร่างกายสังขาร ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน น้อมสักการะ ปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอรหันตเจ้า หลวงปู่ หลวงพ่อ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ พระศิวลี พระสังกัจจาย พระสมณโคดมบรมครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวา ในสากลจักรวาล ในอนันตจักรวาล หมื่นแสนโกฏโลกธาตุ ไม่มีที่สิ้นสุด โยโทโส โมหะจิตเต พุทธรัสมิง ปาปะกโต มะยา คมทเมกตัง โทสัง สัพพปาปัง วินาสันติ โยโทโส โมหะจิตเต ธัมมรัสมิง ปาปะกโต มะยา ขมะทะเม ภันเต กตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต สังฆรัสมิง ปาปะกโต มะยา ขมะทะเมภันเต กตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต บิดามารดา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ บุตรบริวาร ณรัสมิง ปาปะกโต มะยา ขมะทะเม ภันเต กตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต เจ้ากรรมนายเวร ณรัสมิง ปาปะกโต มะยา ขมะทะเม ภันเต กตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันติ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพ มีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรา มีมรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีกายสังขาร มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหมยี่สิบ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีทั้งผลทาน ผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ ได้ล่วงล้ำก้ำเกินไว้ ได้ข่มเหง ประทุษร้าย ป้ายสี ดูหมิ่นเหยียดหยาม ดูถูกดูแคลน ต่อว่าด่ากล่าว สาปแช่ง ทุกจิตทุกญาณ ทั้งต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังกันก็ดี ที่ควรก็ดี ที่ไม่ควรก็ดี ทั้งเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ด้วยความประมาท ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยโลภะ ทั้งมีสติ หรือไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ แก่ทุกจิตทุกญาณ ทำบาปกรรม ก่อสร้างเวรกรรม ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผิดพลาดมาแล้ว หลายภพหลายชาติ ข้าพระพุทธเจ้าได้รู้แล้วว่า ทำบุญได้บุญจริง ทำบาปได้บาปจริง ทำดีได้ผลดีจริง ทำชั่วได้ผลชั่วจริง ฉะนั้นข้าพเจ้า จึงขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ทุกจิตทุกญาณที่เวียนว่ายตายเกิด มาหลายภพหลายชาติ ขอกราบขอขมากรรม ต่อเบื้องยุคลบาท องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ หลวงปู่ หลวงพ่อ ครูอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ พระสมณโคดมบรมครู พระศิวลี พระสังกัจจาย อานุภาพแห่งธรรมทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา ที่เสวยสุขอยู่ในสวงสวรรค์ และปฐพี ทุกภพทุกภูมิ ที่เคยได้บนบานศาลกล่าวไว้ เคยผิดพลาดมาแล้ว นับภพชาติไม่ถ้วน ทั่วพื้นปฐพี ทั้งสากลโลก ทั่วอนันตจักรวาล ได้โปรดอโหสิกรรม ยกโทษ อดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อเป็นอภัยทาน ให้แก่ข้าพเจ้า ทุกจิตทุกญาณ ทุกร่างสังขาร และขอขมากรรม ต่อคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษ และบริวาร ที่เคยทำให้เสื่อมเสีย ที่ทำให้ผิดพลาด มาทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ทั้งหมดทั้งสิ้น บัดนี้ข้าพเจ้า ได้สำนึกในบาปบุญคุณโทษแล้ว จึงขอขมากรรม ต่อหน้าพระพักตร์ พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดได้เป็นสักขีพยาน พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แผ่นดินแผ่นฟ้า พระอาทิตย์ พระจันทร์ ได้เป็นสักขีพยาน ในการขอขมากรรมในครั้งนี้ ชาตินี้ข้าพระพุทธเจ้าได้มาชดใช้วิบากแห่งกรรม อย่างทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสสากรรจ จนกระทั่งได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า มาเรียนรู้ถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน สำนึกผิดโดยแท้ ตัดภพตัดชาติ ตัดเวรตัดกรรม ในแดนมหามงคลนี้ และทุกที่ทุกแห่งที่ได้มีสติสัมปชัญญะ ตั้งสัจจะอธิษฐาน ชดใช้ให้ทั้งหมด ตั้งแต่ปลายผมถึงเล็บเท้า ตั้งแต่ปลายเท้าถึงปลายผม ที่ได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน ชดใช้มาทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นเวลาสมควรแล้วทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้าได้หมดกรรมหมดเวร ได้ตัดภพตัดชาติ ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เหลือเยื่อใย ข้าพระพุทธเจ้าได้รู้ทุกอย่าง อย่างแจ่มแจ้งแล้ว ในสัจธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขมากรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดเมตตา ให้อภัยโทษ แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ด้วยเทอญ นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร สุทินนัง วัตเมธานัง กรรมเวรอาสวะ ขยาวหัง นิพพานังโหนตุ ทุติยัมปิ สุทินนัง วัตเมธานัง กรรมเวรอาสวะ ขยาวหัง นิพพานังโหตุ ตติยัมปิ สุทินนัง วัตเมธานัง กรรมเวรอาสวะ ขยาวหัง นิพพานังโหตุ ข้าพระพุทธเจ้า เบื่อหน่ายในบาปกรรม ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้ชดใช้ในบาปกรรม อย่างทนทุกข์ทรมาน ข้าพเจ้าจึงขออโหสิกรรม กรรมใดที่กระทำแก่ผู้ใดไว้ ในชาติใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เหลือเยื่อใย หมดกรรมก่อเวรแก่ผู้ใด ทุกภพทุกชาติ แม้แต่กรรมที่ใครๆ กระทำแก่ข้าพระพุทธเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ติดใจทุกๆประการ เพื่อเป็นอภัยทาน ถวายเป็นสังฆทาน ในปัจจุบัน จวบจนถึงอนาคตกาล ข้าพเจ้าขอตัดโลภโกรธหลง ทุกจิตทุกญาณ ขอตั้งมั่น ยึดถือพระธรรม เป็นสรณะสืบต่อไป ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายเป็นสังฆทาน ทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกจิตทุกญาณ ทุกร่างกายสังขาร ทุกภพทุกชาติ ตราบจนสิ้นกาลนานเทอญ ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทาน ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ชนะ ต่ออุปสรรค และหมู่มารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ปลอดภัย จากเวรภัยใดๆ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และระลึกถึงพระธรรมอยู่เสมอ ขอให้ข้าพเจ้า เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมมูลด้วยเดชะสมบัติ ตบะสมบัติ ธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ จวบจนนิพพานมหาสมบัติ ขอให้ข้าพเจ้า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสมบูรณ์พูนสุข ทุกประการ หากข้าพเจ้า ยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้า ได้ไปเกิดในตระกูลที่ดี ตระกูลที่มีธรรมะอันบริสุทธิ์ ให้ได้สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาล สมบูรณ์พูนสุข ทุกประการเทอญ อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุกิตาโหนตุ ยาตโย ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า จะเป็นบิดามารดาโดยสายเลือดกันก็ดี โดยมรดกตกทอดก็ดี โดยการเลี้ยงดูกันก็ดี ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ให้แด่ท่าน ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ขอแผ่อุทิศส่วนกุศล ให้แด่ท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมีความสุข อิทังเม ยตินังโหตุ สุกิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ญาติ บรรพบุรุษ บุตร มิตรสหาย บริวารของข้าพเจ้า ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ จะเป็นญาติโดยสายเลือดกันก็ดี ญาติโดยมรดก ญาติโดยการเลี้ยงดูกันก็ดี ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลไปให้แด่ท่านทั้งหลาย ทุกภพทุกภูมิ ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุข อิทังเม คุรุปัชชาจริยานังโหตุ สุกิตาโหนตุ คุรุปัชชาจริยา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ครูของข้าพเจ้า ครูผู้บวชให้แก่ข้าพเจ้า ครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ข้าพเจ้า ครูผู้แนะนำสั่งสอนให้รู้ผิดชอบชั่วดี ครูผู้สอนให้เห็นสัจธรรม รวมถึงศัตรูของข้าพเจ้าในอดีต ข้าพเจ้าถือว่าท่านเป็นครูให้แก่ข้าพเจ้า ได้รู้ถึงบุญบาป ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ครูทั้งหลายของข้าพเจ้า ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพใดภูมิใดก็ตาม ข้าพเจ้าขอให้ท่านมีความสุข อิทัง สัพพะเทวตานังโหตุ สุกิตาโหนตุ สัพเพเทวา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ให้แก่เทวดาทั้งหลาย ด้วยท่านเป็นแบบอย่างของการกระทำคุณงามความดี ด้วยความตั้งมั่นในกุศลกรรมดี ที่แน่วแน่จึงได้เสวยสุขอยู่ในสวงสวรรค์ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงท่าน และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่าน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา และเทพเทวาทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพะเปตนังโหตุ สุกิตาโหนตุ สัพเพเปตา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้อบายภูมิทั้งสี่ อันมีเปรต นรก อสุรกาย เดรัจฉาน อมนุษย์ วิญญาณร่อนเร่ สัมภเวสีต่างๆ ดวงวิญญาณที่โดนสะกดไว้ คุณไสยมนต์ดำต่างๆ ขอให้มลายหายสูญไป ด้วยท่านทั้งหลายได้ชดใช้กรรม ที่เคยกระทำไว้ อันต้องทนทุรนทุราย ทนทุกข์ทรมาน ข้าพเจ้า ขอแผ่อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ท่านทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายมีความสุข และได้รู้เข้าใจถึงสัจธรรม เข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อลดกรรม ลดความเจ็บปวด ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าถึง และได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้น ข้าพเจ้าขอแผ่อุทิศ ส่วนกุศลให้แก่ท่าน ท่านเสมือนเป็นแบบอย่าง ให้ข้าพเจ้า เข้าใจถึงกฎแห่งกรรมแล้ว อิทัง สัพพเวรินังโหตุ สุกิตาโหนตุ สัพเพเวรี ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขมาแก่ท่าน ขออโหสิกรรมแก่ท่าน เพื่อจะได้ไม่มีเวร ไม่มีกรรมกันอีกต่อไป ข้าพเจ้าปรารถนานิพพานการหลุดพ้น เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เราต่างก็เคยรู้จักกันมาก่อน เคยเป็นพ่อแม่ เป็นญาติสนิท เป็นคนรัก เป็นมิตรสหาย เป็นครูบาอาจารย์ เป็นบุตรธิดา เป็นผู้อุปถัมภ์ เป็นสัตว์ที่เคยเลี้ยงดูกันมาก่อน ข้าพเจ้าขอตัดกรรมตัดเวรต่อท่าน ขอท่านโปรด อดโทษ ให้อภัยโทษ แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะหมั่นสร้างกุศลกรรมที่ดี และแผ่อุทิศ ให้แก่ท่านเสมอไป ข้าพเจ้าขอให้ท่านมีความสุข อิทัง สัพพสัตตนังโหตุ สุกิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่ามีเวรภัย อย่าตกทุกข์ร้อน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงรักษาตัวรอดให้ปลอดภัย ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข